มีผัว
อีแซวในระดับชั้นมัธยมศึกษา จากโรงเรียนบรรหารจันทร์สายวิทยา1นะครับ
สิบนิ้วยกขึ้นวันเธอ วันเธอ พัก ด้วยตระหนักในศรัทธา มหาศาล ได้เกิดในพุทธศาสนา ไม่เอานาน ไตรลักษณ์นั้นกล่อมจิตใจ ให้นุ่ม นวล
ยกมือพนมขึ้นเสมอหน้า ไหว้พระสัมมา ริยเมตไตร สิบนิ้วลูกกราบแทบบาทนบงระลึกถึงพุทธองค์พระผู้ยิ่งใหญ่ ล่วงลับดับขันมาก็นานเหลือลำมีแต่รถพระธรรมที่ยังฟังใจได้กราบไหว้ พระสงฆ์ผู้ทรงศีลเป็นหนทางสู่ถิ่นสงบความวุ่นวายไหวพระพุทธเลิศล้ำไหวพระธรรมสูงส่ง ลูกขอไหว้พระสงฆ์ผู้ทรงศีลวิไล วิไล
บิดามารดาที่สุขวาแก้วได้ตาโต มาแล้ว มันโอยไปลูกไปดื่มน้ำนมตั้งแต่วันแรกที่ลืมตากว่าที่ลูกจะลืมตาตาโต มาได้แม่ป้อนข้าวป้อนน้ำที่ความสวยสดเมื่อของแม่ไหลหยดเลี้ยงลูก ชายพ่อพระทั้งสองประคับประคองตัวมารอดปากเหี่ยวปากกาพ้นอันตรายจะหาคนของใครใหญ่เทียมสม เท่ากับคุณน้ำนมโลกก็หาไม่ได้ขอยกย่องบุญคุณ พ่อแม่ของ เรา ลูกของเราไปไว้เหนือกล้าวแล้วเหนือกล้าว เหนือกล้าว ครูมาอาจารย์ที่ทั้งสอนฝึกทำนองร้องกลอนเพลงไทยลูกขอให้คุณครูได้เรียนรู้ทางเพลงแค่ปัญญาลูกเองก็คงจะร้องไม่ได้ ครูสอนให้ร้องท่องบทตามกำหนดแนะนำฝึกให้ร้องให้รำทำท่าทางเคลื่อนไหวจนได้มายืนรำร้องถูกต้องสวยเด่นผลงานที่ท่านเห็นต้องมีครูฝึกให้ลูกขอกราบเสาหลักที่ฟูมฟักหนูมานานไม่ควรจิต ประจันสู่ต้นสุดท้ายคุณครูเพลงของพวกหนูที่ท่านได้สู้เสริมส่ง เสริมส่งคุณครู Chamluang มณีวงศ์ปั้นเป็นองค์เอี่ยมอาย เอี่ยมอาย พวงมาลัยดูสิมาไปจากห้อง พวงมาลัยดูสิมาไปจากห้อง ลอยละล่องลอยละล่องอยู่ในห้องไหนเอ่ย ลอยละล่องเอ่ยเพลงสุพรรณนั้นเขาดา แก่ชรามาไม่ไหวใครชลายอีกไม่นานคงหมดไป ไม่เหลือเลยใครเราเอ่ยจะรักษา ค่าของเพลง เพลงชายคอยเพลงช่วยหมดที่แซวลอยฟางตาพาวงเวงช่วยส่งเสริมคุณค่า ค่ารักเพลงมาบรรเลงเพลงให้ ได้ฟังเอ่ย พวงมาลัยดูสิมาไปจากห้อง พวงมาลัยดูสิมาไปจากห้อง ลอยละล่อง ลอยละล่องเข้าในห้องไหนเอ่ย ลอยละล่องเอ่ย
กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการที่เคารพและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พวกเราเพลงอีแซวสายเลือดสุพรรณโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยา1ขอนำเสนอเพลงอีแซวซึ่งเป็นศิลปะการแสดง ของจังหวัดสุพรรณบุรีให้ทุกท่านได้ทัศนากันอีกครั้งค่ะ
พี่เบ่งครับผมดีใจที่สุดในปีนี้ที่ได้กลับมาบนเวทีนี้อีกและประจวบกันเป็นปีที่สำคัญมากด้วยครับพี่
ใช่แล้วครับปีนี้เป็นปีที่สำคัญยิ่งของชาวไทยเรามีใครทราบบ้างไหมว่าปีนี้เป็นปีอะไร
ฉันทราบก็ปีนี้นะเป็นปีที่มีเรื่องยุ่งตั้งแต่ต้นปีเลยรู้เปล่าเขาวางระเบิดกันตู้มไม่รู้ อิมแกนี่ฉันไม่มีความรู้รอบเตียงเลยนะ เลยรอบตัวเลยมานี่ฉันตอบเองปีนี้ก็เป็นปีกุลหรือปีหมูจริงใช่ไหม
พี่รัฐคะหนูนะว่าพี่อิมแย่แล้วนะพี่รัฐยังแย่ซะกว่าอีกปีนี้เหรอเป็นปีพ.ศ. 2550 ไงล่ะ ไม่ใช่ค่ะ เอาละค่ะหยุดเถียงกันได้แล้วค่ะท่านผู้ชมคะในปีนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2550 เป็นปีแห่งการเฉลิมฉลองที่ในหลวงของเราทรงมีพระชนมายุครบ 80 พรรษางานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ถึงได้จัดให้มีถึง 15 วัน 5 คืนไงล่ะจ๊ะ
ใช่แล้วครับถ้างั้นเราก็มาร้องเพลงแซวถวายพระพรแด่พ่อหลวงเราเถอะครับ
พ่อหลวงของผู้ชนประจวบการสมัยที่เคยอยู่โกโหโต มหาราชา
มหาราชา
ก็มองขอวันเธอถวายพระพรชัย
พระพรชัย ไอ้กันจะร้องไปนักเวลาชัก จะเนิ่นเดียวเวลามันจะเกินแล้วน้องเกินไป ได้ยินเสียงหวานหวานจึงผ่านมาหน้าเวทีเอเอาวันนี้เขามีเพลงประชันพี่ชายโอ้ยพ่อแก้วแม่แก้วเจอแล้วละนะ มัวยืนตีบขากันอยู่ทำไม เออ อยู่ทำไม